อ๋อ copper ore
Copper เองเหรอโอ้ไก่กาว่ะ
เออ copper 11อัน
เอายังจะกดรถตู้ละ
ถ้าไก่กาเอามา50
เอ้ยเอาไป11พอ
เอายัง
ผมต้องใช้เหมือนกัน
เอายัง
อยู่ข้างล่างนู่น
เอ้ยอะไรอะอะไรอะเก็บนะ
กิ้งไปแล้วพี่
เก็บไหม <laughs>
เอามาดับปืน
DPS เท่าไหร่เนี่ย180
ไม่รู้เต้ยังไม่ได้ up level เลยเพิ่งได้แปลนมาตะกี้
อ่าฮะ
ไม่มี stat ด้วยนะ
เออเรื่อง up level ตัวละคร up เลยดีไหมหรือว่ารอตัวที่เราอยากเล่นก่อน
รอดีกว่าตะโย
อืม มันมีให้กด
ไหน
up ได้
ไม่มี scope ด้วยไม่ดีคือ
ไม่รู้
snipe โหมดนี้ถ้ามี scope คือกาก
เอายังเนี่ย
เอาเต้พี่โยนตะกี้พี่โยนให้เต้หรือยัง
เอาไปแล้ว
ฮะ
พี่ครับกระสุน
กดรถตู้แล้ว
เหลือ
กดรถ ตู้แล้ว
Defend the van.
ทางไหนบ้างวะเนี่ยจะเห็นไหมเนี่ย อ่ะ เน็ตกาก
We've got a bonus in play.
เนาะ โหมายังอ่ะ
เขา damage 500พี่ต้า
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมไม่เห็นใครเลย
เบาว่ะ
Getting reports that your fort has
เต้ซูมได้เปล่า
ซูมได้
uninvited guests. Go 86 them!
ไม่ได้ละนี่มันผิดแผนแล้วมันต้องสร้างเพิ่ม
นี่
มันต้องสร้างเพิ่ม
สิ้นเปลืองพี่โย
ตรงนี้มันอยู่นี่ไป
ปืนกระสุน ลงมาไล่ฟันดีกว่าวะเต้
ตรงนี้มันอยู่ต่ำไป
เออ
เมื่อไหร่กูจะทำบันไดได้กูไม่ทำแล้วงั้น
เฮ้ยไม่ได้หรอ ไล่ฟันไม่ได้เวลคอนทุนทานดาบผม <laughs> ดาบผมสำคัญ
เฮ้ยตะโยไอ้อ้วนตี
เฮ้ยเจอตัวนึง โอ้โหให้เฮ้ยยิงไม่ตายแล้วกำ นี่ไงบูเลย
เดี๋ยว
อยู่ไหนบ้างอะ
ดูใน minimap เอาตะโย
พี่ต้า
ยิงเพื่อน
แดง
มี
ยิงเพื่อนได้อยู่ไหมเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมันมากันละ
ไม่ได้ พี่ต้ามี rotating gizmo ไหม
โอ้ยคิดโม่
เออ
เฮ้ยยิงหัวไม่ตายต้องปืนพี่ต้าว่ะ
แป๊บนึง
อะไรนะพี่
ฮะ
มีกี่อัน
ย่า
Come on man
มีเขียนวะแป๊บนึง มี8อัน
อ๋อเอาไปก่อนนะตอนแรกว่าจะครับปืนพกให้พี่โยปืนพกที่มันเหมาะกับด่านระดับ 5-9 ดาว
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
มีอะไรให้ไหม
บอกเลยไม่ต้อง ไรเฟิลยิง
ใช้ปืนอะไรยิงวะพี่
ไรเฟิลพิต้า
เอาว่ะ
เอ้ยเฮ้ยเจอ Fisher ว่ะ Fisher
โอ้เจอ Fisher ยังตกใจขนาดนี้พี่โย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไปเจอ Smasher นะ
มันเข้ามาใกล้มันเข้ามาใกล้
ต้องเห็นหน้า
ข้างล่างเยอะจังล่ะใครทำอะไรอยู่ มหกมหกอย่าเพิ่งฟัน เฮ้ยทำไมมหกเป็นดาบเนี่ยวะ lightsaber วะ
ไง สายนินจาไง
ฟันแล้วมันมี ฟันแล้วมันมีวิงวิงด้วย
ครับ
อยากได้อ่ะโยนมาให้บ้างดิ
ครับ เดี๋ยว
โอ้
<laughs>
หนักหนานะอันเนี้ย
<laughs>
อันนี้พี่ต้ามีแฟนหรือว่า drop ได้
นี่แปน
อ๋อ พี่นุ๊กเขาบอกว่านี้ไว้พี่โย
มือบานเลย ฮะ
พี่นุ๊กบอกว่าจะเล่น นินจาว่ะ
Be brave, 30 seconds left to go.
มันต้องซื้อเปล่ามันต้องเติมตังค์เปล่า
ไม่นินจาคือสายเดียวกับพี่ต้าสายดาบ
ใช่
สายอาวุธประชิด
อ๋อ
ตโย ตโยอยากได้เหรอะตโยเอาเล่มนี้ไปก็
คือเกมนี้มันมีสี่สายพี่โย
อืม
มีของพี่ต้านินจาของผมเป็นอะไรนะ Outlander สายฟาร์ม
อืม
เอาตโยเอาไป
อ้าว
ผมครับอันใหม่มาแล้วดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้มาตอนนี้กูจะได้ไปฟันใครเนี่ย
ของมือสองว่ะ
หมดเวลา
แล้วก็มีนี่อีกสองอันเป็น Soldier ที่พี่โยเล่นอ่ะเป็น Soldier Soldier จะ
Bonus challenge success! Good job, team!
อ๋อ
เก่งปืนระยะไกลก็คือปืนกลกับ
เออ
snipe
Not bad. I think we'll need a little more blue glow.
แต่ไม่ใช่ปืนพก ปืนพกก็ของผมสายผม
ไม่ไป เรียก เป็นชนิดปืน
Add blue glow and get ready to defend the van.
ไอ Soldier ก็คือ
อืม
ranged weapon
Flip the switch when you're ready.
ไล่ชี้ดูอ่ะที่มันเป็น
อืม
ranged ก็คือ
ใช่
อันนี้หมดเลย
เอาแล้วเรา
ปืนพกก็ได้นะแต่ไม่แรงว่ะผมรู้สึกว่าปืนพกตอนผมเล่น Soldier มันไม่แรงเว้ย
เปลี่ยน เราเปลี่ยนอาชีพจากอะไร
ตัวละคร
อ๋อไปที่ตัวละครเลยใช่ไหม
ใช่ตัวละคร
คือจากฮีโร่เลย
อ๋อยังถ้าอย่างนี้คือผมต้องรอได้ตัวละครใช่ไหม
ใช่ตโยก็ได้บ้างมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
มีตัวหนึ่งได้ผู้ชายมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวติดดาบอันเมื่อกี้กันว่ะ
สีฟ้าใช่ไหม
น่าหนุกสีเขียวได้ตัวละครเขียว
เอาบูโกมาใส่หน่อยพี่โย
เห็น quest ตโย แวบๆว่า มีได้
Check your map for updated storm intel.
ตัวละครสีฟ้าอยู่เนี่ย
ไม่มีนะ เป็น
Activate final launch sequence
ไออ้วน ไออ้วนสาย
Survival อะไรพวกนั้น
when you're ready.
สร้าง
ไม่แน่ใจ
เอาไปเซิร์ฟเวอร์เหรอ
เออ Survival ไม่ใช่ตัวละครที่เล่นได้
Survivor มันแจก Survivor มันแนะนำไอ้นี่ไงพี่ต้ามันเปิดปลดล็อกฟังก์ชัน Survivor Squad อะไรพวกนี้ไปเรื่อยอยู่
ใช่ ผมมาดาบฟันได้ใช่ไหม
กด ต้องนู่นเนี่ย
ใช่
จนกว่าพี่โยจะฟังก์ชันครบต้องปลดล็อก
อ่
Defend the van.
โห
า
มด transform ด้วยนะพี่ต้า
มาเลยดาบกำลังวิ่งวิ่งเลย เกิดมาสิวะ
We've got a bonus in play.
อ้าวทำไมตอนนี้แม่งไม่เกิดกันสักทีวะ
นู่นนู่นมันเกิดทางนู้นโยนี่นี่นี่
แม่งเอ้ย ผมเพียบเลยไม่ทันแล้ว
หันดิ
นี่เจอแล้วหนึ่งนี่แน่ เฮ้ยทีเดียวตายเลยเหรอดาบเล่มนี้
โอ้ดาบแม่งเวลอะไรพี่ดูสายฟ้าต้องดาบ
ขอกองพันหน่อยดิ34โห damage
34แล้วมอนแม่ง <laughs> สี่สายฟ้า
<laughs> ตาย พวกนี้นี่โกงเกมว่ะ เฮ้ย
โกงที่ไหนฟาร์มกันกี่วันถามพี่ดิ
โกงเกมว่ะ
กว่าพี่โยจะมาเล่น
<laughs>
จากผมแม่งตัวละครเริ่มต้นไม่มีอะไรเหมือนพี่โยเนี่ย
โอ้ มาเลย
ตอนนี้ผม แบกตัวเองเล่นด่านแบบสองได้แล้วเนี่ย
มี skill ไหมมีแบบ dash ฟันไหม
มี ของพี่ต้ามียัดฟัน
ก็ต้องมีก่อนใช่ไหมต้องอัพก่อน
นี่
ใช่
อืม
ต้นนินจานี่ไง
อ่า
แดดฟัน เดี๋ยวใช้ให้ดูแต่โยไหนวะ
บางอาชีพ
มันไม่มีมอนให้ใช้อ่ะ
อ่ะ นั่นน่ะสิ
ไอ้นี่นะพี่โยบางอาชีพไม่มี skill damage นะ
อืม นู่นนู่นอ้วนมาอ้วนมา
อย่างผมอะผมไม่มี skill damage
บอกเลยว่าหายทั้งทางอ่ะแต่โยแดดฟันอ่ะ
อ้วน อ้วนอ้วนนี่แน่
โอ้ฟันทีเดียวหายว่ะ คนคนนี้
พี่โยถ้าพี่โยอยากสะอยาก
โหดไหม
ถ้าอยากฟาร์มเร็วนะ
<laughs>
อยากฟาร์มเร็วเล่นแบบผม อยาก damage ระยะประชิดใกล้เล่นแบบเล่นแบบพี่เล่นแบบพี่ต้า
นี่แต่โยเดี๋ยวทำให้ดูไหนวะ
ไหนไหนวะพี่ต้า
ว้าว
ไม่ทันแดกหรอก
แนวทางเฉย
อ้วนมาว่ะพี่ต้า
ยิงดิ
ตายแล้ว
มันก็ยิงเข้าหัวนัดเดียวใช่ไหม
ใช่ ไหนวะ นี่อะไรเขียวๆไม่เก็บกันกระสุน
มันจะได้ไป แค่ถุงเท่านั้น
ยิงดี มาอีกมาอีก
ไม่หัว
พี่โยชอบสายไหน
เฮ้ยมันต้องไรเฟิลว่ะไรเฟิลหมดนี้แม่งยิงเพลินมากบอกเลย
งั้นพี่ก็ต้องเล่น Soldier แล้วล่ะ
เฮ้ย แต่โยก็ต้องโซเยอร์นี่แหละ
เล่น Soldier เนี่ยแหละ
เออ ข้างบนว่ะ
แต่ต้องหาตัวโซเยอร์สีสูงกว่านี้
ตายกลางอากาศ
สีฟ้าสีม่วง
Soldier รู้สึกว่า skill unique ของ Soldier จะเป็น ยิงเจาะเกราะ
อ้วนอ้วนโผล่เลย
คือที่ผมเคยใช้จำได้ไหมพี่ต้า
ฮะ
ทางโน้นทางโน้นทางโน้นไกลๆ
skill unique ของ Soldier อะ
ตาย ตายหมดพวกมึง
คือผมสังเกตแล้วว่าในหนึ่งสายอาชีพอะจะมี skill unique ประมาณ2 skill เว้ย ของพี่ต้านินจาจะเป็นตกจากที่สูงลด damage กับเพิ่ม melee damage ของผมจะเป็น
ตรงไหนวะ
loot box loot อะเพิ่ม6%
มันเพิ่ม
กับ
ของพี่มันเพิ่มแบบว่าเพิ่ม5%เนี่ยแต่ stack ได้5ครั้งในการฟันแต่ละตัว
ใช่นั่นแหละเหมือนกันเหมือนของ Soldier เลย
อ้วนเอาเฮ้ยเฉี่ยวหัว
Soldier จะเป็นสายระเบิดกับสายปืน ซึ่งสาย skill นั่นแหละระเบิดนั่นแหละมันจะมีปาระเบิดใช่ไหม Soldier ถ้าจำไม่ผิด
Forts taken on Husk.
แต่โยไม่ทันว่ะบอกเลย
เฮ้ยได้ตัวสุดท้ายว่ะ
Nope.
เฮ้ยอย่างนี้ด่านนี้ถ้าเล่นคนเดียวนี่ทำยังไงอ่ะการไหวเหรอ
ก็วิ่งไปวิ่งมายิงอย่างเงี้ย
เหรอ
แค่นั้นแหละ
ถ้าตะโยจะตัดสินใจก็กับดักไว้ทางนึงแล้วก็ไปกันอีกทางนึง
เออต้องกับดักใช่ไหม
ใครก็เลือกคนเดียว
ผมนี่ไง <laughs>
เล่นคนเดียวก็มา
อ้วนอ้วน
ถ้าไม่ได้ด่านที่แบบว่าจุดนี้ได้เปรียบจริงๆนะตายเลยนะ
ใช่
บางด่านจุดนี้ก็ได้เปรียบมากแบบมอนมีทางเล็กๆขึ้นแค่ทางเดียวอย่างเงี้ยมันวิ่งบีบมันเข้ามาสบายตายเลย
30 seconds left to go.
เฮ้ยน้องเต้นี่คนหุ่นมีหุ่นด้วยอ่ะ
คุณผมพี่หมีไงพี่หมีตัวนี้โหดมาก
ซัมมอน เต้ซัมมอน
แม่งมีแซลมอนด้วยเหรอวะ
ผม summon หมีได้ของผมเป็นไอ้นี่ผมเป็นสายฟาร์มแล้วก็
มี เต้ซัมมอน
utility เรียกโดรนเรียก turret มาป้องกันฐาน
อืม
ผมจะไม่มี
โนสโคปไปเด้
คือของผมเนี่ยจะไม่มีแบบว่ามาฟัน damage แรงแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคแบบพี่ต้าไง
Launch in 3,
อื
2,
ม
แต่ของผมอาจจะฟาร์มไว
1, lift off!
คือการขุดเจาะอะไรพวกนี้กับอะไรพวกเนี้ยผมจะฟาร์มไว มาก
Bonus challenge success! Good job, team! That's the most beautiful thing I've ever seen.
ของคนอื่นเขาทำอะไรนะพี่ต้าเขาเ
Quick, someone airbrush that on velvet!
อาจอบมาตีขุดหาวัตถุดิบใช่ไหม
Godspeed, Lars!
ของผมนี่ ต่อยเอาครับ
May the King of Olympus guide your journey.
ลองคลิกขวาดูดิคลิกขวามันจะตี
อัพมายังเหอะผมยังไม่ได้อัพมั่ง
ฟัง
ผมเห็นอยู่พี่แต้มันจะมี node skill นึงอ่ะ ไม่ได้เวล
ศูนย์วะ
ศูนย์ว่ะแต่ได้ loot อยู่
continue
กดไลค์กดไลค์
2เวลว่ะ
โหสองเวล
2 skill point
เอาวะสองเวลว่ะคิดดูพี่ต้า boost ผมพี่ต้า boost ผม boost ไหนจะกด HP boost ไป item อีก skill พี่โยแม่งล้ำหน้าโคตรอะ พูดเลย
นาทีวะเนี่ย2นาทีกว่าๆโอเคครับผม ยิง ไม่เนียนไม่เนียน พิชเชอร์โดนสอยไปแล้ว เฮ้ย เอ้าโอ้ยไม่ชี
Brave little fort.
ไม่ชีมาทางอื่นว่ะ
ใช่
รีแพร์
มีตัวเดียวมาทางอื่นมีตัวเดียว
X รีแพร์ไป รีแพร์ไป ที่มีระเบิดด้วยนี่หว่า
ลองดู
อีกาว่ะเฮ้ยอีกาต้องยิงอีกาก่อนใช่ไหมเออ
ใช่
จำได้
ยิงอีกายิงอีกาก่อน
อ้าวผมไม่โดนไม่โดนได้ไง อ้วน ไอ้อ้วน อ่ะไม่ชีมาตัวเดียวเองเลยวะ
แค่นี้แหละแบบแรกๆไก่กา
อ๋อ เออ ระเบิดพี่โยนไกลแค่ไหนพี่อยากรู้
ลองดูเลย
แม่งลงกูตรงนี้เองโธ่ เฮ้ยน้องเต้มี airdrop ด้วย
ดอกแค่นี้แหละ airdrop ผม
ของใครอ่ะของเราเป็น
ดอกคนละ10
skill เหรอแล้วเป็นอะไร
เป็น skill ครับ
เฮ้ยว่าวได้ไงมา นี่แน่ น้องเต้พี่ยิงคุ้มครอง
มันใช้ มันเป็น gadget อะพี่โยมันไม่ใช่ skill หรอกแต่ว่าถ้าอยากอัพ
อืม
gadget นี้ก็คือ อัพแบบอีกนิดนึงก็ถึง Outlander แล้วอะ
ใช่มีคน27ดาวเข้ามาช่วยพี่
เอาว่ะ
27เฉยเลย
ด่านไหนพี่ต้า
อ้าวกันบ้านเนี่ยมันเข้ามาช่วยพี่กันบ้าน
เจ๋งว่ะ
เอาว่ะ
มันต้องเซิร์ฟเดียวกับเราด้วยใช่ไหม
น่ะใช่มันก็แบบ มันไม่รู้ว่า
เออ น้องเต้ยิงเป็นตัวไปสิวะ
อ่ะ
<laughs> ไอ้นี่ก็เลยเห็นน้องเต้ไม่ยิงก็เลยไม่ยิง
อ๋อ
หมดยัง20 วิ เฮ้ยต้องบู๊ด้วยแล้วว่ะอย่างนี้มันต้อง เอาระเบิดมาเล่นหน่อยนี่แน่ โดนจิกลูกนะ โชะโชะโชะ มันต้องบู๊ว่ะ มันต้องบู๊ว่ะ
เอาว่ะ
มันต้องบู๊ว่ะเฮ้ย
Way to go!
หาแล้ว
แต่ละแค่2ทางเอง
กับธาตุสี่เปอร์ อันไหนดีกว่า
โอ้ มีแต่ของมีคมทั้งนั้นนะพี่ต้า เย้